โอ้สวัสดีครับอยู่กับ6ล้อดั้ม Green ครับ ไม่กล้าพ่วง <laughs> โอ้ความคิด สุดยอดมากครับความคิดสร้างสรรค์ความคิดที่จะเอางานเข้ามาเยอะๆคือช่างเบิ้มเลยครับโอ้ยไม่ใช่นี่หว่า เสียเบิ้มครับ
ความคิดบ้าบ้าบอๆครับ
ความคิดสุดยอดมากครับเดี๋ยวสอบถามหน่อยท่าน
นี่หมุนตัวนี้ช่วยให้มันลอย
หรือพี่ อันนี้เจ้าของรถนะ ลงทุนเท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่ครับ
ฮะ
สี่
สี่อะไร400,000 400,000ไอ้ลำโพงเท่าไหร่
20,000
เฉพาะตัวนี้นะ
ลำโพงตัวเดียวนี่
20,000
22,500
แล้วเดินระบบนี่ล่ะ เดินระบบพวกไฮดรอลิกอะไรเนี่ยเท่าไหร่
ทั้งเปลี่ยนคานหน้าคานหลังเปลี่ยนเกียร์
อุ้ยเปลี่ยนหมดเลยบ่
200,000
200,000
เปลี่ยนเกียร์
เกียร์อะไรเป็นเกียร์อะไรอ่ะ เกียร์ฟูลเลอร์โอ้ โหเปลี่ยนคานอีก อันนี้จะเป็น โอ้น่าจะเป็นของ10 ล้อเลยเนี่ย โอ้ เบ้ม ของ10 ล้อหมดเลยบ่
ใช่
คานหน้าคานหลัง
ทั้งเกียร์ของ10 ล้อหมด
เดี๋ยวเรามาดูเกียร์ฟูลเลอร์เอ้ยเกียร์อะไรนะ ฟูลเลอร์ โอ้สุดยอดเลย คิดได้ไงวะเนี่ย โอ้เนี่ยตัวยิงเนี่ย แต่เกียร์มีกี่เกียร์วะเนี่ยเกียร์ฟูลเลอร์เนี่ย เบ้มไอเกียร์ฟูลเลอร์มีกี่เกียร์
8
8 เกียร์
พิเศษ1เป็น9
พิเศษ19
เดินหน้า
ไออันนี้มันของ10
ถอย 2
ล้อใช่ไหมเนี่ย โครงคานไอของ10 ล้อเลยครับ โอ้สุดยอดมาก ธุรกิจทำอะไรวะ
ฮะ
ทำอะไรเนี่ยธุรกิจ
โบยไม่ได้ทำอะไรกับซื้อมาเฉยๆ
ไม่ต้องไปขนอะไรหินทรายเงี้ยป่ะ
ก็หินทรายไม้ มีหมดทุกอย่างครับ
ไม้
สากกระเบือยันเรือรบให้มีงาน
โอ้ ลงทุน400,000สามารถออกรถกระบะได้1 คันนะอันนี้ก็เฮ้ยไม่ใช่รถ6 ล้อตรงนี้ได้1 คัน
ใช่
ก็คือไม่ต้องออกก็
บอกว่ามันทำไม่บ้าทำไม่ได้
ไม่ใช่ถ้าออกมาก็ต้องจ้างคนขับอีกใช่ไหม
ใช่
เออก็เลยนี่เลยพ่วงขับคนเดียว โอ้ เดี๋ยวมาดูด้านหลังครับ มันยาวมันใหญ่แต่ว่า อ้าวไอ้คันนี้มาจากไหนอ่ะ เฮ้ยคันนี้เดี๋ยวมารีวิวให้ดูครับ เออ แปลกๆเว้ย โอ้ ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนครับเอาพ่วง10 ล้อ มาลากเอา6 ล้อมาลากเนี่ย
ในมี
น่าจะเป็นคันเดียวในกรุงเอ้ยในไม่ใช่ในกรุงเทพ
ไม่
ในบ้านกรวด
เชื่อมเจมัด
เฮ้ย
มันรั่ว
อะไรมันรั่วเบรกบ่
ถัง
ทางลมรั่วซื้อใหม่หรือพี่
อ๋อ
อันตรายอันตราย
เชื่อม
เชื่อม
มันจะอันตรายมันได้รั่วแรงรั่วซีดเบา
อ๋อรั่วซีดเบา
ๆลมติดเครื่องมันก็ปั่นแล้วนะ
ๆลงทุนไป400,000เฮ้ยเบิ้มตัวนี้เราต้องไปทำทะเบียนทำอะไรไหมหรือไม่ต้องหรือต้องดำเนินการ
ก็มันก็มีเล่มหมดเลย
อ๋อมีเล่มหมดบ่อ๋อ
เหลือแค่ไป อุปกรณ์เสริมลากพ่วง
เดี๋ยวขอขึ้นด้วยได้ไหม
ขึ้นทำไรครับ
ไม่เวลาขับอะอยากดูว่ามันแรงไหม
โอ้เกียร์
เวลาไม่
เกียร์ฟูลเลอร์มันแรงอยู่แล้ว
เวลาเราเหยียบปุ๊บมันจะอันนี้นะ
มันจะอะไรครับ
เวลาใส่เกียร์มันฟุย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 
มันจะมาพูดอะไรมันจะยิงรอบเดียวแหละ
บ่ยิงรอบเดียวบ่
ครับเกียร์สี่แล้วก็ยิงแล้วก็ 5 6 7 8
บ่ อันนี้มันมีเกียร์ low แบบ ช้าๆไหม
มีครับเกียร์พิเศษ
มี อ๋อเกียร์พิเศษ เรามาอยู่ร้านโกมลครับโกมลการยาง Modify โดยช่างอะไรวะเนี่ยชื่ออะไรนะ
ช่างสิงห์ครับ
ช่างสิงห์
ช่างสิงห์จัดให้ได้หมด
จัดให้ได้หมด
ครับเลียพาดาด
<laughs> แต่อันนี้มันโอ้มันสุดยอดจังวะ ลงทุนเนี่ยจอมลงทุนนะเนี่ย
โอ้ยทำไมบ้าทำไม่ได้หรอก ก็รู้อยู่ว่าผมบ้าตั้งแต่ไหนแต่ไร ใช่ไหมช่างสิงห์
ถ้
ไม่บ้าหรอกทำไม่ได้
าคันนี้มันผ่านนะในอำเภอบ้านกรวดมีคันเดียวนะ เอาลูก10ล้อมาลากเอา6ล้อมาลาก10ล้อเนี่ย เฮ้ยโครง10ล้อเนาะ คานพวกอันเนี้ย10ล้อมันเลย
เอ้าช่วงล่างผมก็10 ล้อแล้วดิช่วงล่างใหญ่หมดแล้ว
ใช่อันนี้ต้องเปลี่ยนเป็น10ล้อนะ
ช่วงล่างใหญ่แล้ว
ใหญ่หมดแล้วครับก็เปรียบเสมือนอันนี้น่าจะเป็น10ล้อแต่มาใช้6ล้อป่ะ
ดูเพลา แหมไปขึ้นไปเหยียบมันทำไม
ว้าข้างล่างใหญ่หมดแล้วครับ
มือ
เบิ้มเขาบอกว่าให้ใส่โบกี้อะไรเปลี่ยนแปลงเป็น10ล้ออ่ะ2เพลาได้ไหม
โอ้แบบนี้เลย แค่นี้พอแล้ว แค่นี้พอแล้วแค่นี้ก็บ้าพอแรงแล้ว
เอาละเครื่อง ไม่เบิ้มแล้วไอ้เครื่องเกียร์นั้นมันขายไปไหน
ขายไปหมดแล้วครับ
เท่าไหร่
คานหน้าคานหลังขายไป25,000
ขานหน้าขานหลัง
พอแต่ขายเสร็จมีแต่คนบอกว่าโอ้เสียดายแต่ตอนลงขายไม่มีใครสนใจ
บ่ <laughs>
นี่มันเป็นอย่างนี้แหละธรรมดา
ขานหน้าขานหลัง
ชีวิตคน เฮียนงก็บอกว่าทำไมไม่ขายไปลงเฟซขายไม่มีใครซื้อไม่มีใคร
โอ้ อันนี้ยาวกี่เมตรนี่เบิ่ม
6 เมตร
6 เมตร
แม่4 เมตร 3
แม่4 เมตร 3 เดี๋ยวเราจะติดตามจะไปขนอะไร วันแรกอะจะไปขนอะไรเนี่ยงานแรกเนี่ย
ก็ว่าจะมาวิ่งไม้ครับไม้ลงราคาก็เลยไม่ได้คือวิ่ง
บอก
ซื้อมาแล้วราคามันลงก็เลยหยุดตัด
เดี๋ยวขอเบอร์โทรหน่อยได้ไหม จะไปนั่งด้วย
เบอร์โทรผมไม่เคยเปลี่ยนครับเบอร์เดิมครับ
เบอร์เดิมใช่ไหม เบอร์เดิมครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามคันนี้นะ ว่ามันจะ จดจาดไหม
มันไม่จวดหรอเครื่องสี่สูบเนาะ
อันนี้เครื่องสี่สูบ
เอาเครื่องผมสี่สูบแต่ไหน
ก็สี่สูบก็เกียร์ใหญ่คานใหญ่อะไรใหญ่หมดแล้วใช่ป่ะ
ครับ
เฟืองท้ายใหญ่หมดแล้ว
แต่หัวใจเล็ก
หัวใจเล็ก ไม่เล็กแล้ว
ก็เครื่องมันเป็นหัวใจหลักเนาะถ้าไม่มีเครื่องเลยจะไปได้เหรอใช่ไหมช่างสิงห์
ไม่ถ้าลงทุนขนาดเนี้ยถ้าเครื่องสี่สูบไปไม่ไหวสมมุตินะ
26ครับ
เอา26ใส่ยัดไปเลย
ใช่
<laughs> จอมลงทุนครับ
เอ้าก็ถ้าไม่บ้าไม่ใช่ผม
ทำไมว่าไม่ใช่ผม คันแรกในอำเภอบ้านกรวดครับ บึ้ม นี่เลย แหมสุดยอด อ่ะ ว่าจะรอดไหม แต่ว่าผมว่าทุกอย่างใหญ่หมดช่วงล่าง10 ล้อหมดแล้ว เกียร์ก็ ใหญ่แล้วครับ ติดตามนะเขาบอกว่าถ้าไม่บ้าไม่มีใครทำนะ คนบ้าเขาทำกันเขาว่าอย่างนั้นจริงหรือเปล่าไม่รู้นะต้องลองพิสูจน์กันดูครับ ลงทุนหมดไป400,000 กว่าบาท อันนี้ยัดอะไรยัดคานวะเอ้ยสลักวะ
โทรสลักดูว่าจะเลื่อน มัน น่าจะไม่มีบูทขายมัน
อ๋อ
พอยางเป็นยางพัน
ยางพัน
ข้างหลัง
อันนี้ยางอันนี้ยางพันเหมือนกันบ่
อันนี้22.5แกนเตี้ย
เอ้ยสรุปแล้วไอ้คันนี้มันสูงกว่าคันนี้ไหม
ก็ยางอยากให้สูงกว่ากัน
อ๋อทำไมไม่ใส่ให้มันเท่ากันไม่ได้ อ๋อต้องมีงบประมาณ <laughs> ต้องมีงบประมาณ
งบประมาณอย่างน้อยก็40,000ครับนี่ล้อหลังนี่
ทั้งหมดเลยนะ
ครับ
โอ้40,000
อย่างน้อยๆอ่ะ
อันนี้มันยางพันหรือยางอันนี้ยางพันอันนี้ยางเก้า
ไม่22.5แกมเตี้ยยางพันเหมือนกันแต่
อ๋อ ยางพันเหมือนกันแต่แก้มเตี้ย เฮ้ยล้อหน้ามันเล็กแท้
19
<laughs> ลูกผสมครับ <laughs> สุดยอดเลยนะ ใหญ่ กลางเล็ก <laughs> เดี๋ยวเรามาติดตามครับเดี๋ยวเราไปทำงานกัน คันนี้แหละจดจานไหม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ